ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้ ป่าแห่งความสุข
ที่เรามาจากโน่นอ่ะใช่ไหม เมื่อกี้เราไปเขาโน่นมา
โอ้ยบรรยากาศดีจัง
นั่นที่เราไปเมื่อกี้
ไหน เขาโน้นเหรอ
นั่นไง เราไปตรงนั้นเราก็วิ่งไปตรงที่สูงสูง้
โอ นั่นไงพระเห็นไหมเออนั่นไงพระสูงสูงอ่ะ
นั่นแหละ
เออ
ที่เราไปมาเมื่อกี้
วิวสวย ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้ ป่าแห่งความสุข อันนี้คือ น้ำตกเขาอีโต้เหรอเขาเรียกไม่ใช่อ่างเก็บน้ำเหรอ โอ้โห ยืนเท่เลยนะ ฮะ ได้วิวสวยร่มรื่นดีจัง
น้ำเยอะๆมันก็ถึงนี่แล้วนี่ น้ำมันถึงนี่
แดดจ้า เขาก็มากางเต็นท์กัน ข้างใน กางเต็นท์นอนรับบรรยากาศ
เข้ามากางเต็นท์เขา
นู่นพระที่เราไปเมื่อกี้พระองค์ใหญ่พระอะไรนะ ที่สร้างยังไม่เสร็จเมื่อกี้เนาะ
มีมโหสถเฮ้ยอะไรนะ
เออ
สิรินเนี่ยไม่รู้ จำไม่ได้นะ
เนี่ย เขามานอนกลางเต็นท์กัน รับบรรยากาศ
เขาล้อมรอบเลยนะ
เขื่อน ตรงนี้ เดินนะเดินละ